สวัสดีค่ะ เรามาพบกับครูพี่แว่นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาทำน้องแกะกันนะคะ โดยที่เราจะมีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ อย่างแรกเลยคือกาว แล้วก็กระดาษ A4 นะคะ แล้วก็ไม้บรรทัดดินสอและคัตเตอร์ค่ะ จะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาทำการวัดกระดาษนะคะ ให้มีขนาดความกว้าง1เซนติเมตรนะคะ แบบนี้ อันนี้จะเป็นเศษกระดาษที่ ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ มาทำอันนี้เราก็จะยกตัวอย่างให้ดูสัก2ชิ้นนะคะ นี่ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการตัดค่ะ หมุนรอบเลยจังหวะนี้ จะทำการตัดเลย นี่อันนี้เราไม่ใช้เราจะไว้ข้างๆก่อนนะเผื่อใช้ประโยชน์ต่อได้ ต่อไปเราก็จะทำการกรีดอีกรอบนึง ให้มันเป็นเส้นจ้า นี่ค่ะเราก็จะได้แบบนี้แล้ว หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะตัดให้มีกระดาษ10แผ่นนะคะ10แผ่น อันนี้ แล้วเราก็มาทำการติดกาวนะคะ โดยที่เราจะแบ่งเป็น2อันนะ อันแรกเนี่ยเราก็จะทำเป็นเส้นใหญ่แบบนี้ เราก็จะทำการติดกาวโดยการนำ ปลายกระดาษนะคะ มาชนกัน มาทับกันแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการพับปิดลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการติดกาวอีกหนึ่งครั้งค่ะ นี่แบบนี้ ได้แล้วสำหรับ ตัวประกอบที่ต้องใช้นะคะ แบบนี้เราก็ทำสักประมาณ1 2 3 4 อันนะคะ แบบนี้4อัน แล้วก็อย่าลืมบีบตรงปลายด้วยนะ มันจะได้ไม่ฟูเกินไป หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาทำการติดกาวค่ะ อันนี้ใช้กาวแบบประหยัดมากเพราะว่ากลัวมันจะเลอะเข้าไปใหญ่ นี่ เราก็ทำการติดกาวนะคะ ให้เป็นรูปทรงนี้ค่ะ 4 8 แฉก แล้ว นี่ค่ะเราก็จะได้อันใหญ่8แฉกแล้วนะคะ เราก็มาทำการทำอันเล็กค่ะ โดยที่อันเล็กเนี่ยเราจะใช้แค่4เราจะใช้4แผ่นนะคะ นี้ เราก็ทำการแบ่งครึ่ง ให้กับกระดาษ ใช้คัตเตอร์นะคะ ตัดแบบนี้ จึ๊บ ได้แล้ว ทีนี้ก็ทำเหมือนเดิมเลย มันจะ ปิ้งเสร็จแล้วนะคะสำหรับตัวของแกะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวาดหน้าน้องแกะกัน โดยที่เราจะทำการวาดหน้าน้องนะคะ ให้มีขนาดที่แบบว่าพอสมควรกับอันนี้นะ เราก็จะใช้ปากกาดำนะคะในการวาด โดยจะเริ่มวาดที่หูแบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะคะ หูน้องจะตกนิดนึงแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะใช้กรรไกรนะคะ ตัดหน้าน้องออกมา อันนี้ก็ถ้าสมมติว่าตัดแล้วมันมีรอยขาวอยู่นะ เราก็จะใช้ปากกาดำลงไปเลย จะได้ไม่มีรอย จะได้ไม่ต้องเสียเวลาตัดอีกนะคะ อันนี้ก็จะให้เป็นน้องแกะขาวนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเราก็จะทำการเอาหน้าน้องเนี่ยไปติด นี่เรียบร้อย นี่ ทีนี้ <laughs> ก็จะได้แล้วนะคะสำหรับน้องแกะขาวของเรานะคะ ถ้าอยากให้มันเป็นสีดำก็คือระบายหน้าน้องเป็นสีดำเลยค่ะ อันนี้ก็จะน่ารัก เราอาจจะมีแบบว่า ถ้าสมมติว่าอุปกรณ์ใกล้ตัวเนี้ยเราอาจจะใช้ดินสอหรืออะไรก็ได้มาแปะไว้ข้างหลังนะคะ เพื่อที่จะใช้เป็นสื่อในการประกอบการเล่านิทานนะคะ อันนี้ก็จะน่ารักมุ้งมิ้งหน่อยนะคะ โอเคสำหรับน้องแกะนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ